สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ CGG คอมกูกาครับ วันนี้เราก็กลับมาที่ Dead Island เหมือนเดิมนะครับ ก็กระตูต่อไปไอไอสองคนนี้มันก็ยังทำอะไรกันไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ได้รับภารกิจจากไอลุงเสื้อแดงนี่นะครับ เราก็ไปทำภารกิจกัน ก่อนออกไปอย่าลืมครับ ต้องพกพายออกไปด้วยนะครับ โอเค เปิด <coughs> ไป โลกอันแสนสดใสนะครับนี่สดใสเหลือเกินนะครับ ไม่สว่างโคตรนะครับ แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดแต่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 โอ้ boomstick I got a boomstick man โอเค boomstick กดเมาส์กลางนะครับ เพื่อหมุนหาอาวุธนะครับ อันไหนดีกว่าก็เอาไป boomstick นี่แม่งแหลมกว่าผมก็เอานะครับ โอเค เราขึ้นไปตามทางนะครับ แม่งจะเจอซอมบี้ไหมเนี่ย กูเสียวกันครับเนี่ย ตอนนี้เวลาเออห้าทุ่มเป๊ะเลยนะครับ หรือเปล่าวะ เออไม่ใช่สิสี่ทุ่มสี่ทุ่มเป๊ะ โอเค อืม ผมก็ปรับ low หมดนะครับ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันก็กระตุกนิดนึงนะครับ คือผมก็อุตส่าห์เปิด Game Booster อะไรแล้วมันก็คอมกากกว่าเดิม โอ้เฮ้ย yeah what's up guy come on come on man rock it to me come on วิ่งมาเลยเดินมาแล้วก็ป่าหัวแม่งเลยนะครับ โอเคลดไปครึ่งหนึ่งครับ โอเคแล้วแล้วออกมาอีกทีนึงมีทำอะไรกูได้มีทำอะไรกูมีทำอะไรกู เออเออตีไม่โดน เอาพายกูไปแดก เอาพายไปแดก มึง
Why won't they go down?
สไลด์ลงไปเลยครับ แล้วก็โอนี่ผีมีศพตังอีกเจ็ดมีเจ็ดบาทนะครับ โอเค ก่อนก่อนไปแล้วก็ นี่ครับ ตีมันซ้ำนะครับการันตีว่ามันตายแล้วนะครับ นี่ครับเลือดพุ่งเลยครับ Lifeguard Hotel Pool สระว่ายน้ำมันก็มีครับ ไปไปคุยถังขยะกันนะครับ อืม โอเคครับ แล้วก็เดินไปนะครับ โอมีโอ เราเก็บตามไปศพนี่นอนขึ้นแล้วนะครับ โอ้แล้วก็เก็บของต่อครับ เก็บของนี่เอ้ยเอ้ยเฮียเฮียมันลุกขึ้นมาเอ้ยมันลุกเหรอมันลุกเหรอฮะมันลุกเหรอ อ่าเสร็จกูมึงลุกไง อ้าวเจสวัสดีครับเจอยู่ฝั่งตรงข้ามครับโอเคเราก็เดินไปหาเจครับกลับมานั่งแดกอะไรกันเนี่ย ไปไปกูมาแล้วไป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 กันหมดไปไปโอ้ยเจมึงนี่มึงมึงมึง มานี่ มึงอ่าเบรกเลยครับแตกเลยครับกระดูกหักเลยนะครับเนี่ย คือเกมนี้ก็เราสามารถตีซอมบี้แม่งกระดูกหักได้ครับให้มันเดินเป๋ได้เลยครับไอ้นี่มันก็ลุกมาแล้วก็ฟาดไปให้มันนอนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับนี่การันตีเพราะมันตายแล้วอีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่งอีกทีนึงก็ได้ครับอีกทีนึงนี่แม่งแตกเลยครับโอ้ Molotov cocktail เออโอ้โอ้ยไม่ไม่ไม่กดผิดอ้าสัตว์ เอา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 อุ้ยร้อนแรงร้อนแรงอู้อู้อู้ไฟไหม้เร็วเร็วเร็วเต้นเต้นให้กูหน่อยลำเดี๋ยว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  เผาอัตโนมัติเลยครับเนี่ย ไม่ต้อง
You got something I can fight with?
โอ้มีดเสร็จกูว้าวมีด มีดนี่โอ้สุดยอดมากครับผมชอบนะนี่ ถึงเวลาปามีดแล้วซากุยะซากุยะจัง เดี๋ยวขอวิญญาณของซากุยะมาก่อนครับ มาเลย ตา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 เจ๊สวัสดีครับเจ๊ อือขี้ขวาครับค้างไว้ปามีดซากุยะ นี่แล้วก็ประเดิมด้วยพายเรือนี่อ่ามืนมืนมืนเจ๊มืนทีบตูดทีนึงเออนี่ตายเลยครับ โดนมีดจิ้มตูดนะน่าสงสารเหลือเกินเอ้ยใครเดินเสียงใครเดินมาวะ อู้มึงมึงมึง
Die, for Christ's sake!
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเออตายมึง อะไร wooden plank นะครับนี่ก็ไม้ครับไม้หน้าสามหรือเปล่า พายกูก็จะเสียนะครับโอ้ไอ้ไอ้นั่นมันยืนอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็ไปแกล้งมันนะครับเดินไปเดินไปครับค่อยๆเดินไปนะครับอย่าให้มันรู้ตัวนะครับ ซอมบี้โง่ เยี่ยมแม่อ้าวหันมาอีกสัตว์ มึงรู้อีก นี่มึงอ้าวหักเลย พายกูเสียเลย อินไมบูสติก no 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 ได้ตังมาแปดบาทนะครับ ไอ้นี่มันกูลุกมึงลุกมามึงลุกเหรอมึงลุกเหรอฮะ หัวแตกเลยมึง
This is some fucked up shit.
มึงลุกเหรอฮะ โอเคครับอ๋อก่อนไปเราก็ต้องนี่นี่ Finder Keeper เออ Finder Keeper อืมในนี้น่าจะมีอะไรนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูนะครับ กระตุกแอบปะ โอ้เข้าไม่ได้แล้วก็ไปนะครับ โอ้อะไรนี่โอ้โค้กด้านดีๆของชีวิตกูก็แดก อ่ะไอ้นี่กูรู้มึงลุกแน่นอนกูกูฟาดไปมีกระตีมึงตายแล้วไม่ตายมึง โอ้ Cobra Cobra come on yeah uh, come up run up walk up yeah สิริมงคลกูหน่อยกูก็
Can't hurt to look.
ยัดปากชาวบ้านเข้าไปนะครับ เออโค้กด้านดีๆของชีวิต
Somebody's having a bad day.
โอ้นี่เป็นวันที่เลวร้ายสำหรับบางคนนะครับเนี่ยไอพี่นี่นอนกลางสระว่ายน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดนะครับ กูรู้มึงมึงลุกอ่ะมึงมึงลุกมึงก็คายนั่นตายแล้วแล้ว อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้เอออันนี้ท่อน้ำนะครับเสร็จนะครับเอาไป เก็บแม่งหมดเลยอ้าวพี่สวัสดีพี่พี่พี่ร้องไห้ทำไมครับเนี่ย
My wife.
ภรรยาฉันพ่อฉัน
Dad.
น้องชายฉัน
Oh, fuck, my own fucking brother.
โอ้พระเจ้ามันฆ่าฉันทำไมมัน
Jesus Christ!
มันฆ่าพวก เขาอะ
What else could I do? Let him kill me?
ทำไมไม่ฆ่าฉันกูส่งเคราะห์มึงเอง
What the fuck?
เดี๋ยวกูส่งเคราะห์มึงให้เอาป่ะ อ่ะส่งเคราะห์ไม่ได้อีก มีดก็เสร็จกูว่ามีดซากุยะ ถึงเวลาปามีดแล้วนะครับโอ้โคกด้านเดียวของชีวิตกูก็แดกอีกนะครับ นี่ก่อนนะครับเราต้องเตรียมพายพายอยู่ไหนวะกูเอาไม้หน้าสามก็ได้ครับนี่ครับไม้หน้าสามครับ เข้าไป hello อ่าไอ้นี่ดูหนังโป๊แล้วชักตายครับ อ่ะลุกอีกมึงลุกเหรอมึงลุกเหรอมึงลุกเหรอฮะมึงลุกเหรอลุกเหรอนี่นี่จะไม้หน้าสามกูสัตว์ นี่เทปนะครับเนี่ยเราก็เอาไป
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi.
เปิดวิทยุหนะครับ
I'm investigating illegal logging and clear-cutting that's not only damaging the ecosystem here,
อันนี้ต้องกระแทกครับอ่า บนข้างหลังครับ แล้วข้างหน้าครับโอเค ขึ้นข้างหน้าอ๋อแล้วยิ่งอยู่
but costing the people of Banoi billions.
ตรงยิ่งอยู่ตรงกลางมันก็ยิ่งแรงนะครับโอเคเข้ามา แล้ว
I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their
hello ไม้หน้าสามบุกเข้ามาแล้ว เย้ยเหี้ยใส่เออมึงเออมึงเออหัว
criminal enterprise. As a precaution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go,
แตกมึงตาย ตัด มึงยังไม่ ตายเหรอ
so that if something were to happen to me, the truth would still be told.
ซ้ำอีกที อ่า
I'm leaving now to meet with an informant who I believe could rip the lid off of this investigation.
อะไรเนี่ย Lifeguard Security Key Card โอเค Electronic Web check it Get out get out วิความกระตุกเล็กน้อย แล้วก็มาแดกโคก ยำยำยำ อ่า โอเคบ๊ายบายเพื่อนดื่มนะเฮลบอยให้อร่อยนะ ตุ้ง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 อ่ะศพหาย ถือไม้หน้าสามไปครับ วางนะครับ รอซอมบี้มันจะมีซอมบี้แถวนี้นะครับ แล้วก็ต้องเดินไปค่อยๆเดินไปนะครับ มันจะโผล่มาหาเราตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับ อ่าได้ยินเสียงครับ มันวิ่งมาครับ เฮ้ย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 มันทำไมวะ ระวังหน่อยนะครับ จะเอ๋ น้ำแม่งไม่มีครับ ในนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ เฮ้ยสัตว์สัตว์ โอ้มึงมึงมึงตายมึงมึงเดี๋ยวมาหน้าสามกูมึง เบรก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  ใครเดินมาอีกวะอู้ มันมาอู้ไปแล้วโดดลงน้ำมาจ๋อม มามามาโอ้ไม่นะสามกูหักเลยเอ้ยมีสกุยะอย่างไรมีสกุยะ มอนแมนคัมอนสกุยะป๊าบตายมึงอุ้ยสัตว์ ท่อน้ำกูแดกท่อน้ำกูแดกมึงเริ่มมั่วละมามามาเอื้อ มึงโอ้ยโอ้โหหลับในน้ำ เอาเอาเอาตาลายละ อีเจ๊มึงจะไปไหนมึงมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโซนยากอดฟีแมนก่อนแล้วก็อืมมีสกุยะอยู่ไหนมึง มึงตายมึงอีเจ๊ โอ้ยทีนมึงสัตว์ มีสกุยะมานี่ เข้าไปครับเข้าไป
Anything useful?
เอ๊ะนี่เสียงอะไร เออดีเสียงเหมือนมีซอมบี้กรีดอยู่ข้างในนะครับ อ้าวมึงมาถ่าย เอ วี ที่นี่กันเลยเนี่ย อู้อู้อู้อ้าวอ้าวมึงโดนล่าม <laughs> โดนล่ามสมมึงสมกูทำอะไรกับมึงก็ได้ตอนเนี้ย อันนี้ตากล้องแม่งหลับเหรอจิ้มหน่อยดิจึ๋งจึ๋งอ้าวอ้าวเอ้ยตื่นตื่นสักตายตายมึงตื่นมึงก็ตาย โย่สวัสดีเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครในห้องน้ำไหมวะ โอ้ lusty type ท่อน้ำนะครับโอเค เปิดหน่อยเปิดเปิด สปีดวูดิดบ้าตัน และตันอ่านี่อะไรเนี่ย โย่วันนี้กูทำอะไรกันก็ได้นะในจอดไปจากไม้แย่ จึงตาย
What, you think it's dead?
เอาไปเอาไม้เอาไม้กูไปนอนด้วยโอเคไปบุกอีกสักทีนึงครับ โอเคไปกันเถอะครับ ไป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  อันนี้ก็เปิดเพลงวิดีโอลงเลยนะครับ ปิด ดื่มโค้กด้านดีๆของชีวิตก่อนครับ มึงจะเป็นโรคกระเพาะไหมเนี่ยกระเพาะมึงจะเป็นรูมันกินแม่งทุกขวด Oh hello guys eat my sakuya knife yeah nah and my wooden brick and my rusty pipe come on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  yeah bitch
Why won't they go down?
I don't know มีซากุยะมาครับ เนี่ยอันนี้เอาเอามาแบบสั้นสั้น โอเคแล้วกลับไปหายามเสื้อแดงเมื่อกี้นะครับ อ่ะไอ้นี่กูรู้มึงลุกแน่เลยกูว่าละ ตายมึง อือสับอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กลับไปทางเดิมครับโอเค ไอ้นี่ก็ศพเน่านะครับ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักบักกูรู้มึงเนียนอยู่ตั้งนานมึง โอเคครับ กลับบ้านกันนะครับ
Man, this hell looks just like paradise.
เดินลงครับเดินลง ลงลงเอาเห็นท่าตัวเองด้วยสุดยอดนะครับ ไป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  อืม อาวุธกูก็เก็บไปตั้งเยอะมึงอยู่ไหนวะ กดมาลูกิ้งแล้วโอ้บอลเตะเล่นอ่ะเตะไม่ไปอ่ะเตะไม่ไป เตะไป โอ้ทางแก๊ส ทางแก๊สจงเจริญนะครับ โอเคแล้วเข้าไปนะครับเอาภารกิจภารกิจ อ๋อพี่สวัสดีครับภารกิจเสร็จแล้ว
Can't wait if those things did it.
No thanks to you.
All right.
ได้ตังค์มาสิบหกนะครับ แล้วก็ได้ Nail D Mod นะครับ โอเค เราไปเดินเข้าข้างใน New Quest Exodus นะครับ Quest ใหม่นะครับ
This is the end of day.
อ่าวันดีแจ็คกาลีนวันดี สตีเวนเจอราร์ด
Oh, man, why the hell did I... Maybe there's still time.
กดมั่วไปก่อนกูรับ
Yes.
quest มั่ว
Uh,
The Lost คือคนที่หายไปนะครับ The Lost นะครับ โอเคอ่ากด I โอ้ กูกดมั่วมึงเจอสัตว์เอ้ย โอเค Wooden Plank Braille River Mode Quest โอเค Quest and already done. Find Maggie. Where is Maggie? I don't know. Where is Maggie? I don't know.
It's in the book of Revelations.
And you know where is Maggie?
I should have gone with James.
แม่งไม่มีซับไตเติลให้กูอีก กูก็อ่าน ไม่ออกแล้วมึง
And the dead arose and climbed from their graves and walked among the living and were judged.
พัดลมกูก็ แทงแม่งจุ๋มจุ๋มอ่าไม่พัง นะครับ
No thanks to you.
ออกไปโลกภายนอกนะครับ ไม่ไม่ขอภารกิจเอาดีพี่
Okay, you ready to go?
โอเคเราจะไปแล้ว
You can count on it. The beach.
ไป Exodus go to Lifeguard Tower and get rid all โอเคสองสองร้อยเมตรโอ้โหโคตรใกล้เลย วิ่งไปแทบจะไปถึงนะครับ อืม ว้าว แล้วก็ขโมยตังเข้าไปอีกนะครับ ตังไม่มี อ้าว โอ้โห แม่งยืนหน้าโคตรเท่เลยครับ อีเจนี่มึงจะฟื้นไหมเนี่ยกูจิ้มก่อน จิ้มก่อน จิ้มก่อน โอเค ตายแล้วครับ อู้ อะไรวะเนี่ย อู้ทะเลดูซี่ไปใกล้ครับจะได้รู้สึกว่ามันนั่งหลับอยู่ครับ โอเคอ๋อไอเลยตีแรงๆอ่ะบูเดนแพลงเนี่ยไม่น่าสามไปแล้วหักๆนี่แหละค่อยย่อเข้าไปครับ เยี่ยมเฮ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์สัตว์แม่งลุกมาโอ้ มึงตาย
I'll fight with my bare hands if I have to.
ครับ มึงเอาอีกรอบนึงนี่นี่เอาไปอีกเอาไปนี่หักแตกเลยมึงมีซากุยะมาอูพายเสร็จโอพายนี่แหละดีที่สุดแล้วนี่เอาพายห่วงอ้าวพี่ปวดขี้แล้วครับพี่เฮ้ยมึงกูจะปวดขี้สัตว์กูจะเข้าไปขี้เหี้ยมันมาแล้วเอามีซากุยะกูไปอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนังสือตกอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยหนังสือตกอุ้ยเชี่ยว้า come on come on hey it get
I don't care what the fuck is happening here.
โอเคเดี๋ยวเข้าไปช่วยคนข้างในก่อนนะครับนี่ไพ่ไพ่แนวอ่าพี่ครับออกมาได้แล้วครับมาออกมาได้แล้วอู้ยเย้เย้มึงมึงนี่นี่มึง มึงกลัวฮะ อะไรวะในนี้มีอะไร มี มีซากุยะอีกแล้ว โอเค